สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนในเช้าวันเสาร์วันอากาศดีแบบนี้ อ่า หลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไป หลายวันนะครับ ก็ยุ่งกับงานนะครับ แล้วก็อ่า ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ก็มา บินนะครับกับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมีในช่วงอ่าอยู่ในช่วงของฝึกเบสิกพื้นฐานนะครับหงายท้อง ฮอปหงายท้องอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาในบทของการอ่า เด้งสี่ทิศนะครับ เอาหัวเข้าเด้ง หันซ้ายเด้ง หันขวาแล้วก็เด้ง แล้วก็เอาหางหันหาตัวก็เด้งไปเรื่อยๆนะครับ ว่าอะไรเพราะว่า ต้องการเพิ่มความกระชับ ในแต่ละท่านะครับ ให้มากยิ่งขึ้นโดยการหาพิษศูนย์นะครับ สำหรับ <coughs> ในคลิปวันนี้ ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปแบบนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ทุกๆคนนะครับ ที่กำลังฝึก เบสิกพื้นฐานต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาอยู่ในช่วงการเด้งสี่ทิศนะครับ เด้งสี่ทิศ ถ้า ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้ก็ลองทำในซิมก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาทำของจริง เพราะว่าช่วงที่เราเด้งไปเด้งมา ถ้าเราหลงเนี่ยก็คือฮอก็บั้มลงพื้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดทำได้เราก็จะเพิ่มความกระชับขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ ยังไม่ค่อย อ่า แม่นยำสักเท่าไหร่ก็ต้องมาเก็บพร้อมๆเพื่อนนะครับ ก็ ไปดูกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิม <coughs> พร้อมแล้วนะครับกับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ เปิดวิทยุนะครับ เสียบแบต สำหรับ ใครบางคน ที่บินไม่ชอบใส่คาโนปี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็แต่ผมก็จะใส่ตลอดนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นฮอชัดเจนนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะไม่อยากจะใส่เพราะว่ากลัวตกมาแล้ว คาโนปี้มันจะเสียหายนะครับ จริงๆแล้วใส่ดีกว่านะครับ ผมแนะนำให้ใส่ดีกว่า เพราะว่า มันไม่ได้เสียหายแค่คาโนปี้นะครับ มันเสียหายทั้งหลายๆอย่าง หลายๆอย่างนะครับ ยังไงมันก็เสียหายอยู่ดีถ้าตกนะฮะ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าอย่างผมตัวผมเองก็ ไม่รู้จะตกวันไหนนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงที่เราฝึกเนี่ย มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ ฮอปหงายท้องเด้งสี่ทิศนะครับ ไม่ได้บินมาหลายวันแล้วนะครับผม ก็วอร์มหันหัวสี่ทิศ normal ก่อนนะฮะ หมุนนิดนึงนะครับ ทุกครั้งที่ผมขึ้นมาที่บินขึ้นมาเนี่ย อ่า เราก็ต้องมีการ อ่า เริ่มจากการหันหัวเข้าก่อนนะครับ เราก็เด้ง แล้วก็หันซ้ายนะครับ แล้วก็เอาเอาหางหันหาตัวนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นเด้งลง ทำแรกๆมันจะหลุดเฟรมนะครับ อ่า นี่เริ่มมั่วแล้วนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ อ่า หันหัวเข้า หันไปทางซ้ายนะครับ เด้งขึ้นเอาหางหันหาตัวนะครับ อ่า พอทำหลายๆครั้งเข้าก็จะเริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มกระชับขึ้นแล้วนะฮะ อย่าหลงเด็ดขาดเลยนะฮะ ทำแบบนี้จะเพิ่มความกระชับในแต่ละท่านะครับ หันหัวเข้านะครับ หันไปทางซ้าย หันหางเข้ามานะครับ หันหัวไปทางขวานะครับ หันหัวเข้า พอตบลงมาแล้วเราก็ฮอปนิดนึงนะครับ หันหางเข้า หันหัวไปทางขวานะครับ หันหัวเข้ามา หันหัวไปทางซ้ายนะครับ หันหางเข้ามา โอ้ย เริ่มมั่วแล้วฮะ เอาใหม่ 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 หันหัวเข้ามานะครับ หันหัวไปทางซ้าย หันหางเข้า หันหัวไปทางขวานะครับ หันหัวเข้า หันหัวไปทางซ้าย เด้งขึ้นนะครับ หันหัวไปทางขวา หันหัวเข้า หันหัวไปทางซ้าย พยายามอย่าให้นิ้วหลุดจากสติ๊กนะครับ ผมตอนนี้ผมเริ่มเครียดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะฮะ เดี๋ยวเริ่มมาฮอปใหม่นะครับ เอาเอาหางเข้านะครับ หันหัวไปทางขวา หันหัวหัวเข้านะครับ หันหัวไปทางซ้ายนะครับ เอาหางเข้า หันหัวไปทางขวานะครับ ถ้าใครยังที่ยังไม่ได้ก็เริ่มเริ่มมาฮอปอย่างนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวอันตรายนะฮะ เดี๋ยวฮอตก หันหัวเข้า เอาหัวหันไปทางซ้ายนะครับ เอาหางเข้านะครับ เอาหัวหันไปทางขวานะครับ เอาหัวเข้า เอาหางหัว เอาหางเข้านะครับ เอาหัวเข้า อ่า ตอนนี้เริ่มเด้งใหม่นะครับ มันจะเพิ่มความกระชับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ลมแรงพอสมควรนะฮะเช้านี้ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะบอดท่านี้นะฮะ เอาหัวหันไปทางซ้ายเนี่ย พอลงมาปุ๊บมัน มัน มันรับพีทลบยังไม่ค่อยแม่นนะฮะ ครับ ก็เครียดแล้วนะฮะ เริ่มเครียดแล้ว <laughs> นะครับ กับเบสิกพื้นฐานการเด้งสี่ทิศนะครับ หงายท้องนะครับ ก็พอ พอเท่านี้นะครับ ก็ทำให้เป็น อ่า ตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ กับการฝึก หงายท้องเด้งสี่ทิศนะครับ ครับ ก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเพิ่มความกระชับ ให้ในแต่ละท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น normal ก็เด้งสี่ทิศเหมือนกันนะครับ แต่ normal น่ะหลายๆคนอาจจะทำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นท่าที่ เอ่อ อาจ เอ่อ คือก็คือเราพอหลังจากที่เราฮอปได้แล้วเนี่ย มาทำอีกนิดนึง เราก็จะเพิ่มความกระชับเข้าไปอีก หลายๆคนอาจจะทำได้ในส่วนของ normal นะครับ แต่ถ้าพอหงายท้องปุ๊บ มันจะเกิดความกดดันอย่างมหาศาลนะครับ เพราะว่า ฮอปเฉยๆเนี่ย มันก็ยากพอแรงแล้วนะฮะ แค่หันสี่ทิศนี่หรือว่าหมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ แต่นี้เรามาเรามาเด้งอีกนะฮะ พอเราเด้งปุ๊บเนี่ย ถ้าเราหลงพีทนิดเดียวคือฮอก็ร่วงลงพื้นเลย แต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่าถ้าเราทำได้เนี่ย เราก็จะทำให้เราคุมฮอได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ในส่วนของการเด้งสี่ทิศ บทเนี้ยผมได้มาจาก นักบิน ระดับโลก ซึ่งเขา ฝึกการฮอปเด้งแบบนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ละ ผมจำชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้ละ อ่ะเอาเป็นว่าผมไปจำเขามานะครับ แล้วก็มาลองทำดู พอเราผมทำได้แล้วเนี่ยก็คือ ก็มาบอกเพื่อนๆต่อให้เพื่อนๆมาฝึกกันแบบนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆจะไปต่อยอดบิน สาม ดี ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสไตล์การบินที่แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเบสิกพื้นฐานที่ผมบอกเพื่อนๆไปเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะบินได้อย่างที่ผมบอก นะครับ แต่ในส่วนที่ผมบอกไปเนี่ยมันก็คือพื้นฐานในเรื่องของการ เก็บเบสิกพื้นฐานเหมือนเราเล่นดนตรีนะครับ เล่นกีตาร์เราก็ต้องมีคอร์ดพื้นฐานที่เราต้องจับได้อยู่แล้ว แต่ในส่วนการ rhythm อะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็เพื่อนๆเอาไปต่อยอดกันเอาเองนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งแจ้งเตือน ที่จะไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เวลาหมดลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็กับงานลูกค้า สามแปดศูนย์ แล้วก็ตัวทารอตกล่อง เอช วัน ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ